อัปเดตพยากรณ์อากาศล่วงหน้า ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา พี่ๆน้องๆทุกท่าน ท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ฝาก Tida Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยการกดติดตามให้หน่อยจ้า ท่านที่กดติดตามแล้วขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกหก มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงส่งผลให้มีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า ท่านที่เดินทางไปไหนมาไหนสัญจรผ่านบริเวณหมอกก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก มวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีอากาศเย็นลงกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส เรียกว่าอากาศหนาวต้อนรับสิ้นเดือนมกราคมกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ส่งผลทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคเหนือนะ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกหก ส่วน ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสิบ องศาเซลเซียส ท่านที่จะไปเที่ยวภาคเหนือก็ไปได้เลยช่วงสิ้นเดือนเนาะ ภาคอีสาน ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกหก จะมีอากาศเย็นถึงหนาว ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ภาคกลาง ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกหก จะมีอากาศเย็น มีหมอกบางในตอนเช้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กรุงเทพและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและหมอกบางนะ และในช่วง ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก จะมีลมแรงด้วย อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกหก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสเช็คกันต่อกับภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคม หกหก จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคเนาะ ยังไงก็ต้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกที ว่ามีจังหวัดไหนบ้างจะต้องเตรียมตัวรับมือสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย